สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมกระเป๋าหนังจระเข้กันนะคะ เป็นกระเป๋าหนังจระเข้รุ่น US นะคะ เป็นกระเป๋า US ชายนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใบนี้เป็นลายเกล็ดมังกรส่วนสะโพกนะคะ น้องเป็นส่วนสะโพกลายเกล็ดมังกรสวยงามแตกต่างกันไป
วันนี้พามาชมกระเป๋าหนังจระเข้กันนะคะ น้องเป็นกระเป๋าหนังจระเข้ US นะคะ US ผู้ชายนะคะ น้องเป็นกระเป๋าลายเกล็ดมังกรสวยงามนะคะ น้องมีไซส์อยู่ที่5คูณ3นิ้วนะคะ5คูณ3คูณ1นิ้วนะคะ ด้านในของน้องจะเป็นหนังวัวนะคะ และปรับด้วยผ้าร่มนะคะ หนังวัวบวกผ้าร่มด้านใน ด้านนอกเป็นหนังจระเข้นะคะ มี1ช่องล้วงหลัง น้องเป็นลายเกล็ดมังกร ตอนนี้จะมีสีอยู่4สีนะคะ มีสีชมพูโอรสและสีส้ม สีม่วงเม็ดมะปราง และก็สีแดงนะคะ น้องจะมีด้วยกัน4สีนะคะ ตอนนี้แหละเราจะมีสต็อกให้นะคะ คุณลูกค้าสนใจสามารถทักแชทสอบถามได้เลยจ้า